ธนบุรีอินเตอร์ได้บอล ปีกซ้าย มิกกี้ติดที่มิกกี้ ติดมิกกี้ ได้ครับมิกกี้ได้ครับ ไปที่ฟงครับ คือมาที่อ้ำครับ มาที่ฟง
ครับไอ้มังกรแข่งบอลอยู่กับซีนะพ่อรายการ108น้องกิ
อ้ำคืนมาที่ฟง
ในเฟซน้องกิไอ้แท็กพ่อไปอยู่
ฟง มิกกี้
ครับ พ่อก็เปิดเฟซพ่อเลยครับแล้วมันเด้งขึ้นที่ของพ่อเลย
ไปแล้วครับ ฟง
ครับ
ฟงนี่
ครับ
มังกร
ครับ
กรฟง โอ้ย ส่องก่อนครับ พอมาที่มิกกี้ กี้ไปที่อ้ำ อ้ำไปที่ฟงฟงคือมาที่อ้ำ อ้ำโยนไปที่มังกร ติดเจ้าซีครับอินเตอร์
ไม่โชว์เหนือเหลือเกิน
เกบีตันจับบอลดึงบอลดึงทำไงต่อไปที่มังกร ก่อนดึงคืนที่มิกกี้ มิกกี้โยน ชิปไปโอ้โหข้ามไปนิดนึงครับตรงนี้จินตนาการสุดยอดครับ สัมพันธ์ได้คอร์เนอร์ครับเมสซี่วิน โยนไว้ อินเตอร์โคงมาฟงเก็บได้เอาสองฟงยิง ติดเซฟครับโอ้โตเร็วแล้วครับ อินเตอร์ เก็บบอลสวยครับ บอลสวยฟงโหนไว้ ติดฟงครับตรงนี้ดักไว้สวยครับไปแล้วมิกกี้ กี้พาบอลไป มิกกี้ไปโอ้โหไม่ผ่านครับไม่ผ่านกองหลังเขา ตัดบอลได้ เขาเซตมา กลับซ้ายครับขึ้นมาอ้ำทำไงกระชากไป ไม่ผ่านอ้ำครับ นี่โดนสอยข้างหลังไปครับมิกกี้เรา
มั่นใจลูกเล่นความมั่นใจ
ได้ฟรีคิกครับ ริมเส้นฝั่งขวาครับ
ลงกรอบลงกรอบ
เปิดไปที่มังกร เก็บบอลเล่นได้ ไปที่ เติ้ลหักมาใส่โอ้โหประตูลูกนี้ super save ครับโอ้ เจ้าปอน ไอจีอ้าม ฝากมาที่ฟง ฟงพี่เติ้ลเติ้ลขึ้นไอ้ฟง ฟงมาที่วิน วินมาที่เติ้ล เติ้ลลากไป ใส่ครับลูกนี้ ติดกองหลังครับติดเจ้าซี
เมื่อวานเจอ ตั้งแต่170น่ะบอลเขาปัดมาแล้ว
อ้ำดูมาที่เติ้ลเติ้ลมาขึ้นไม่อ้ำอ้ำมาที่มังกรมังกรมาที่มิก มิกทำไงชิปไปวิน ข้ามหัวไป อุ้ย เอาไปที่เติ้ล เติ้ลดึง มังกร มังกรสองครับ มังกรมาที่มิกกี้ มังกรมิกกี้ กี้ไปมิกกี้ดึงไป หนึ่งหลบสอง วินมิกกี้ โอ้ลูกนี้ซ้ำสวยครับแต่ไม่ทันครับ ปอน ยิบจะปอน อ้ำครับ อ้ำโยนไป เติ้ล เติ้ลได้ยังได้อยู่ครับ วิน มิกกี้ ที่ฟง ฟง โอ้โหลูกนี้ไม่กระชอกครับประตูเหนียวจริงๆครับลูกนี้
รีบหน่อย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 
ครับเพชรสูงครับ เก็บที่อ้ำ วิน
ถ่ายบอลกัน3-2แล้ว3-2ให้ได้3-2แฮนด์บอล
วิน
จี้ไปจี้ไปจี้ไป
มังกร ฟง
มังกรเติมเกมลุกช่วย
มิกกี้ โอ้ย โอ้ยตัดบอลได้สวยครับ มังกร มังกรเหลี่ยมดีกว่าครับปีเตอร์ปอน ไอ้ตุงครับมังกร พีเติ้ล เติมมาที่อ้ำ เอามีฟง ฟงมาที่อ้ำ อ้ำโยนมาที่วินโคกไป มิกกี้
โอ้ยมิกกี้
โอ้โหลูกนี้ เตอ โยนไปข้ามฟากไปสวยครับลูกนี้เก็บไหมเติ้ล
มังกรเติมเกมลุกช่วยหน่อย
ครับเติ้ลลากมาผ่านหนึ่งผ่านสอง วันนี้มิกกี้ วิน
เยี่ยม
โอ้สวยงามมากแล้วสวยครับ2-1 ประตูต่อ 1ครับ
อ้ำ
กลับมาสไตล์แล้วครับ
กับมังกรเนี่ยช่วยเติมเกมรับ
ลึกไปครับดูที่ปอน มังกร
ตัวกลางกี้ขึ้นมา
ขึ้นมามิกกี้
มังกรเติมเกมช่วยเติมเกมช่วย เอาไว้ในเวลาชนะในเวลา
ดึง เขี่ยครับตรงนี้ ตามเก็บบอลสวยครับ
ได้อ้ำได้ลูกได้ นั่นแหละไป
ไปครับสอนสอง วินมาที่วินดึงพิงใส่ซ้าย ลูกนี้ติด
หน่อยเดียวหน่อยเดียววินเอาใหม่นิดเดียวลูกนิดเดียว
กองหลังครับ ขวาครับ ดีเติ้ล เติ้ลทำไงเติมมาที่อ้ำเก็บบอล ดึง บัง
เซตบอลกันเซตบอลกันของเราเหนือกว่าเซตบอลกัน
มาที่ เติ้ลมาคืนอ้ำ มาที่เติ้ล
เคลื่อนหน่อยไว้ตัวกลางเคลื่อนหน่อยเซตบอล
เติ้ลมาที่อ้ำ อ้ำที่มิกกี้ ชี้ไปสวยมากครับลูกนี้ วินครับ
โอ้
ธนบุรีอินเตอร์ได้ทุ่มกลับซ้ายครับทุ่มมา มังกรบังเหลี่ยมครับ สวยมากเลยโอ้โหลูกนี้หลุดครับ
เฮ้ย
โอ้ยลูกนี้เซฟ
เดียว
เยี่ยมมากครับลูกนี้โอ้โหประตูเรา เซฟออกมาแล้วฟง ช่วยสกัด ออกไปได้ครับ
มังกรเอาให้ขาดดิบอลนะ
ตรงนี้ติดกองหลังของ ธนบุรีอินเตอร์ครับเจ้าเบอร์2เจ้าจิ๋วครับ ดีอ้ำเอาไปทุ่ม อ้ำทุ่มไปไม่ผ่านครับเบอร์6ธนบุรีอินเตอร์ เดี๋ยวที่มิกกี้ยังได้ครับมิกกี้คือมาที่มังกรที่มามิกกี้ ชี้ไปวิน โอ้ย โอ้ลูกนี้
ใช่แล้ว อยู่ข้างหลังประตู
กรรมการบอกว่า วินทำฟาวล์ผู้รักษาประตูครับในกรอบเขตโทษ ในกรอบเขตโทษห้ามไปโดนตัวเขาครับ ธนบุรี เปิดยาวมา ผ่านมิกกี้ ทำไงชี้ไปโอ้โห ลูกนี้ โอ้ นายมิกกี้นาย ยิงอีกแล้วครับ อ้ำทุ่มดีเพื่อนเติ้ล
แตะ
ลบมาหนึ่งลบมาสองโอ้วันทูกับมิกกี้ครับลูกนี้สวยงามมาก
รับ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 
ครับรับครับ โดนบุกครับเบอร์7 โอ้โหตัวนี้เร็วมากครับตัวนี้โอ้ครับไม่ผ่านเฮียฟง
รับ
โอ้ครับลูกนี้เจอซ้อนสองครับ เฮียฟงกับ เปิดยาวครับเป้าหมายมาอยู่ที่ เพื่อนอาร์มครับเพื่อนอาร์มเก็บบอลลั่นไปหน่อยครับได้ครับ กระแทกครับกระแทก บอลไม่นิ่งครับ ธนบุรีอินเตอร์ได้ฟรีคิกจากซ้ายครับ เปิดยาวครับ ยาวมาครับ โอ้มีเฮียพงษ์ ตัดออกมาติดแดนเตอร์ครับ ธนบุรีอินเตอร์ โอ้เจอเติ้ลตัดมาได้ มา โอ้มานี่มีฟีฟ่า เดี๋ยวครับ โอ้ ลูกนี้ สมองล้วนๆครับฟีฟ่าเบอร์11ของเราครับ ดูการเอกมัยครับส่งเข้าประกวด เปิดสกอร์แล้วครับมัน เติร์ครับ ที่สูงครับเตะสูงเยี่ยมมากครับ เสยไหมพง